บายดีมาดีมาเจอกับสาวยูทูบเบอร์เราสาวยูทูบเบอร์ดังเอ้ยชุดมื่อี้บันไอย่างนีเหรอขไปทางไหนๆเข็ละหอยังไปปิ้วลงมาทางไห้จุดโล่เจ้าภาพน้ได้ไหาจารยวโล่มีสมโสวยงามอีเล่นเลยเนะงามมาก เกินเสียงตกลืมขอบจะถีจะทางก็เออแล้วสวัสดีแมลงมีดได้ไหมก็สวยเห็นนะหมาคิว้วนัดนหีได้เนาะแบบสเปคแบบสเปคแบบจะทางเมืองนอกเลยนะดีดีทามแพ้ไม่ทามแพ้ในโลก ບໍ່ແມ່ນຍັາສາົກວ່ຍດບກະອົໍຊີທາທວນນຕາງກສວສາມີນກີນາະທາຈົ້າສັຮົນອາຊົນທາໃນກຮາອົໍມອບມີຮົທາອາຈຮົນືວ່າຍາຮົວກັນຈົ

坐坐坐坐。嘿嘿 <laughs>，还 <laughs> 给不给？我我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 我 เออเอากระก็เกัน้อาจารย์กระชกผิดมาอ่าแต่เขาลอกอเนาะมน่ากมันมันแดกอ่ี้ให้พ่อ้กได้เยัดเกียวเขอานต่างเด็ม่บ้านเน่าเน่าเออทำเออเอเออไปบานเหลื่อมเขาเออท่านนับเออเอายะนต้วยัตงไปอีกเน อาการก็ต้อใจดื้อนอทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาคนหวาเจ้าเฮืองฟาเข้าเจ้าเหล่าฟากินนอเออทางยี่น้องแมวนอเออโชคดสมบัติถือว่านอในนามจะเออขึ้นบ้านใหม่นอเออเจ้าของเพื่อนพี่น้องเฮาเออถือว่าคนก็ได้เออมาเป็นเจ้าของรอบนอในปรผสมมาเลยนอเออถือว่าเป็นท่อสปิตแต่พี่น้องเฮานอเออ อ้าววันี้กามีบรรยากาศอยู่ต้วงกันพี่น้องเราเออถือว่าน่อยกระมวลเสนอหนิเออพี่สี่พี่สี่คือทีมงานทางระบบนออกาถือว่าเออเป็นน้องเป็นพี่เป็นน้องน้องเออถือว่าเป็นน้องแท้แเลยเป็นญาติพี่น้องผมเพิ่นน้องเออวัอนี้บ่อฝ่าเมื่อคขันเมื่อนี่เป็นเปิ้ดคนเ่ยน้องเจ้าเออกูชายนี่กระมวลยังมีเด้อมีเหลือเด้อเสียเอาผู้หญิงกับผูงยิงได้จังไสจังหน่อยนี่น้องเออเอา จาแต่ว่าสงสัยเัง่ยโมเแล้วเข่านอฟุกค่านี่กระซ้่มโมเ้านี่ซํามบนเข่าลงเปนซ่นี่ออ่นเออไปเกี่ยวโมเ้านี่นอเออในพรเนินเออบับบ้านนี่เป็นบ้านศินเออโอ้ยบรายเราเนาะแต่ว่ามันโมสุเออนออาบกับใจเด้อทำทางทองนอเออเ่อี่นี่มีสหายนอที่จดทมาจากทางเสียนขว่งคุณไหนนอถือว่าได้ เออประวงในการในงานนอพิเศษพิเศษเออในงานขึ้นบ้านใหม่นอเออทางน้องสม숭เอากระไรเจ้าพาเฮาลำรวยเงินทองเด้อทางนอเราเราทิ้งเงินได้เงินทิ้งทองไม่ได้ทองเออวันนี้ถือว่าเป็นเบอร์ออกไปม่คำหนึ่งนอเออสร้างแก้วขึ้นสู่พงคำผลหวานนอสองคำผิดคำขอบประสาหาคำสามคำล่างมือถ้าก็อยกินเป็นนอเออสี่คำนี่โบกินก็เป็นได้ทุกท่าโอ้ยเออประมือสี่คำด้อเจ้า